สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวแสนหวานของ food travel dot ที วี ค่ะ ที่ต้องบอกว่าเป็นครัวแสนหวานก็เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำขนมหวานกันค่ะ เป็นขนม Thai ๆนะคะ ชื่อว่าเมนูสาคูถั่วดำค่ะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ และนี่นะคะก็คือส่วนผสมที่ต้องเตรียมนะคะ มีน้ำเปล่าค่ะ ถั่วดำนะคะ อันนี้เราแช่น้ำทิ้งไว้แล้ว ห้า ชั่วโมงนะคะ กะทิสดค่ะ สาคูเม็ดเล็กนะคะ เกลือ น้ำตาลปี๊บค่ะ สำหรับในขั้นตอนแรกนะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องนำสาคูมาล้างน้ำนะคะ ใช้กระชอนแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป เทลงไปนะคะ เสร็จแล้วสะเด็ดน้ำขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อแค่ล้างเศษแป้งเท่านั้นค่ะ เตรียมน้ำเดือดไว้ด้วยนะคะ จากนั้นก็นำสาคูลงไปต้มเลยค่ะระหว่างนี้นะคะ เราก็จะต้องต้มสาคูนะคะ ให้เม็ดเนี่ยใสขึ้นนะคะ ถึงจะใช้ได้ค่ะจากนั้นนะคะ ระหว่างที่เรารอสาคูเนี่ยให้เม็ดใสขึ้นเราก็จะมาทำในส่วนของถั่วดำกันค่ะ ระหว่างที่เรารอสาคูสุกนะคะ เราก็มาทำในส่วนของถั่วดำค่ะ เปิดแก๊สนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปถึงแม้ว่าคุณผู้ชมนะคะ จะนำถั่วดำไปแช่น้ำแล้วนะคะ มันก็ยังไม่นิ่มพอนะคะ ที่เราจะต้มกับกะทิเลย เพราะฉะนั้นต้มกับน้ำเปล่าก่อนนะคะ เราก็ต้องรอให้ถั่วดำเนี่ยสุกนะคะ น้ำที่เราต้มเนี่ยก็จะเริ่มงวด หลังจากนั้นเราถึงจะใส่กะทิ น้ำตาลปี๊บและเกลือค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ สาคูที่เราต้มไว้ก็สุกดีแล้วค่ะ สังเกตดูนะคะว่าจะเริ่มใสขึ้นนะคะ อาจจะมีจุดเล็กๆนะคะ แต่ว่าถือว่าน้อยมากแล้วนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมก็จะต้องใช้กระชอนนะคะ ช้อนขึ้นมาแล้วก็มาพักไว้ในน้ำสะอาดแบบนี้นะคะสาเหตุที่ต้องนำมาพักไว้ในน้ำสะอาดนะคะ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้สาคูเนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ รวมถึงหยุดการสุกของตัวสาคูด้วยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมทิ้งไว้ในน้ำเดือดแบบนี้เนี่ย สาคูเขาก็จะขยายตัวนะคะ แล้วก็เราจะเรียกว่ามันอืดเต็มหม้อเลยนะคะสำหรับตัวสาคู เห็นไหมคะว่าพอช้อนขึ้นมาเนี่ยเราแทบจะไม่เห็นแล้วว่ามีเอ่อเรียกว่าเป็นไตนะคะสำหรับสาคู นี่ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะถั่วดำนะคะก็เริ่มสุกนะคะแล้วก็น้ำเปล่าที่เราใส่ลงไปแล้วก็เริ่มงวดแล้วค่ะทีนี้เราจะปรุงรสนะคะด้วยเกลือนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ทีนี้ก็เติมกะทิสดลงไปเลยนะคะ ทีนี้เราจะต้มต่อไปนะคะจนกะทิเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะรวมถึงน้ำตาลปี๊บละลายดีแล้วก็ ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับถั่วดำที่เราต้มกับน้ำกะทินะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะถั่วก็จะไม่เปื่อยจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาตักเสิร์ฟนะคะคู่กับสาคูค่ะ ตักสาคูนะคะใส่ลงไปที่ก้นถ้วยนะคะจากนั้นก็ เติมถั่วดำค่ะ น้ำกะทิด้วยนะคะ เพียงแค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะสำหรับเมนูสาคูถั่วดำนะคะทำไม่ยากใช่ไหมคะยังไงก็อย่าลืมลองทำดูวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ